สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับที่นี่ครูเป้งศรี channel วันนี้นะคะครูปุ้มปุ้ยจะพาท่านผู้ชมมาที่นี่เลยค่ะ ตลาดกอไผ่สวนธนะสุขนะคะท่านผู้ชม ซึ่งเป็นศูนย์การเรียนรู้ผลิตสินค้าเกษตร ศูนย์เครือข่ายนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ ว่ามีอะไรให้เราชมกันบ้างไปกันเลยค่ะ อันนี้คือจุดคัดกรอง นี่คือจ่ายค่าจอดรถได้ที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะจ่ายค่าจอดรถ ยี่สิบบาทนะคะท่านผู้ชม เป็นสีหาตังยี่สิบบาทก่อนนะคะ ยี่สิบบาทค่ะ เดี๋ยวเราจะบริจาคไว้ในนี้นะคะ เราก็จะมีลงชื่อนะคะ จุดคัดกรอง ปัทรวี นี่แหละค่ะ เราก็ผ่านจุดคัดกรองนะคะ ช่วงนี้เราต้อง ดูแลตัวเองนะคะ ต้องใส่แมสแล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะคะ และ มีผักด้วยค่ะ มีผักด้วยค่ะ ผักปลอดสารพิษนะคะ เข้าไปดูข้างใน มีร้านหลายๆร้าน ค่ะ ค่ะ <laughs> ตอนนี้เราก็เข้ามาในตลาดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในอีกนะคะ จะมีสวนไผ่เยอะมากเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ มีดนตรีด้วยนะ มีดนตรีด้วย สวนไผ่ ท่านผู้ชมเข้ามาเลยค่ะ เป็นสวนไผ่นะคะท่านผู้ชมสวยงามมากเลย ตามข้างทางก็จะมีร้านค้านะคะ มีร้านค้าเล็กๆ มีร้านกาแฟ ร้านอาหาร มีร้านส้มตำนะคะท่านผู้ชม ข้างในยังมีอีกเยอะเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชม นี่ก็คือลานกางเต็นท์นะคะ เราไปชมข้างในกันนะคะ ครูแป้งสีมองเห็นเต็นท์อยู่หลายๆหลังนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ มีเปลด้วยค่ะท่านผู้ชม เป็นจุดถ่ายรูปนะคะ Welcome Texas ยู เอ เป็นจุดมีฟางนะคะ จุดถ่ายรูปนะคะท่านผู้ชม สไตล์คาวบอย ตอนนี้เรามาตอนกลางวันมันค่อนข้างจะมีแดดนะคะท่านผู้ชม ถ้าตอนเย็นๆแดดร่มลมตกบรรยากาศก็ น่านั่งนะคะ คงจะบรรยากาศดีกว่านี้ มีสระน้ำด้วยนะคะจุดนี้ ที่นี่ ส่วนใหญ่จะเป็นกอไผ่นะคะ เขาถึงเรียกว่า สวนไผ่นะคะ ไผ่เพชร ไผ่โจด ไผ่เลี้ยงนะคะ ไผ่หวานมีทุกชนิดเลยค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ชมจุดนี้นะคะครูเป้งสีชอบมากเลยค่ะ ชิงช้านะคะ ข้างหลังนะคะ มองไปเลยค่ะ มองเห็นสระน้ำขนาดใหญ่ค่ะท่านผู้ชม แล้วก็มีสวนไผ่รายล้อมนะคะทำให้มองดูแล้วแบบสวยงามยิ่งนัก แต่ว่าตอนนี้มันแดดร้อนนะคะท่านผู้ชม ถ้าตอนเย็น บรรยากาศมันคงจะดีกว่านี้นะคะ จุดนี้ค่ะท่านผู้ชม เป็น ที่ปิ้งย่างก่อกองไฟนะคะ มีเตาด้วยค่ะท่านผู้ชม ตอนกลางคืนถ้าสมมติหน้าหนาวเนาะท่านผู้ชมเนาะ ตอนเย็นหน้าหนาวแล้วก็มานั่งมากางเต็นท์แล้วก็นั่งรอบกองไฟกันนะคะ มีปิ้งบาร์บีคิวกันนะคะ บรรยากาศทำให้แบบรู้สึกฟินมากเลยค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาตอนเย็นๆกันนะคะท่านผู้ชม สระน้ำใหญ่มากเลยค่ะท่านผู้ชม มีสระน้ำขนาดใหญ่ น่าจะเลี้ยงปลาไว้หลายชนิดเลยนะคะ ข้างหลังมีเหมือนเป็นบ้านคนด้วยนะคะ อยู่ด้านหลังฝั่งโน้น รอบๆก็จะเป็นสวนไผ่ ส่วนใหญ่เป็นต้นไผ่นะคะ ก็มีต้นไม้บางชนิดที่แซงออกมา ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไผ่นะคะ ทั้งหมดเลย นี่ก็เป็นเต็นท์นะคะ แล้วก็ มีกองไฟนะคะ กองไฟมีที่นั่งนะคะ ไว้สำหรับแคมปิ้งนะคะ ตอนกลางคืน นี่นะคะ มีเต็นท์อยู่ประมาณเกือบสิบหลังนะคะ ท่านผู้ชม ฝั่งนี้ก็เป็นจุดถ่ายรูปนะคะ มีกองฟาง Welcome Texas Mexico California Carolina Home of Cowboy Cowboy ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำน่ารักมากเลยค่ะท่านผู้ชม สมุติตรงนี้น่ารักค่ะ ฝั่งโน้นมีอีกไหมอะ ตอนนี้เราจะเดินกลับเข้าไปข้างในนะคะ ไปชมร้านต่างๆนะคะ มีร้านขายสินค้าขายเครื่องดื่มมากมายเต็มไปหมดเลยค่ะ ภาพเต็มไปหมดเลย อ๋อ เป็นโซนรับวาดรูป โซนนี้ก็เป็นโซนรับวาดรูปนะคะ มี มีรูปภาพแล้วเราเดินเข้าไปดูข้างในกันเลย อ๋อ จะเป็นโซนแบบอาร์ตนะคะ ศิลปะนะคะท่านผู้ชมมีภาพสวยงามมากเลยค่ะ สวยมากค่ะท่านผู้ชม โดยเฉพาะภาพนี้นะคะ สวยจริงๆ นี่นะคะ งานศิลปะก็จะมีผ้ามัดย้อมนะคะ ที่นี่กำลังเพิ่งสร้างขึ้นใหม่นะคะ หลายๆอย่างก็กำลังสร้างอยู่ เป็นร้านกาแฟนะคะ Coffee Shop น่ารักมากเลยค่ะ ร้านกาแฟนะคะ โบราณ ร้านกาแฟโบราณนะคะ แล้วก็จะเป็นโซนเด็กเล่นนะคะ ทรายแสนสนุกนะคะ สำหรับเด็กๆที่มาที่นี่นะคะ ก็เป็นโซน นี่ก็จะเป็นโซนร้านอาหารนะคะท่านผู้ชม หลายๆร้านก็ยังไม่เปิดนะคะ น่าจะเปิดช่วงเย็นๆนะคะ มีร้านอาหารตามสั่งนะคะ ร้านจิ้มจุ่ม ร้านหมูกระทะนะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยว ชอบมากที่สุดก็คือ โซนดนตรีค่ะ <laughs> ฝั่งโน้นนะคะ โซนฝั่งนี้ส่วนคนอีสานนะคะ น่าจะเป็นตอนเย็นจะมีคนมาเล่นดนตรีให้เราชมแล้วก็นั่งทานอาหารนะคะโซน ถ่ายรูป ถ่ายรูปไหม นี่ตรงนี้เลยบอย ค่ะท่านผู้ชมเป็นไงบ้างคะสำหรับวันนี้เรามาเที่ยวที่ตลาดกอไผ่สวนธนสุขนะคะ เดี๋ยวเรารอไปชมคลิปหน้าว่าครูเป้งศรีจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ